รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
This drum that resounds across the landscape, along with this buffalo horn, heralds the beginning of a special ceremony. And why is this very same drum depicted upon this flag? And whose flag is it? This is the story of the Karen people known as the Pakakeyaw. Journey of the ethnic that never ends. This drum of the Karen people is a symbol of their culture, customs, identity, and original way of life. Known as the Glo drums by the Karen themselves, or Glong Kop in Thai, they date all the way back to the Bronze Age.
จริงๆที่มาที่ไปของไอ้สิ่งที่ถูกขนานนามว่าจะเป็น กลองมโหระทึกจะเป็นกลองกบหรือ กลองขอฝนอะไรอื่นๆเนี่ยนะครับแต่ละพื้นที่วัฒนธรรมใน Southeast Asia เนี่ยต่างคนต่างก็มีเรื่องเล่ามีเวอร์ชั่นที่เรียกว่าถูกสืบทอดกันมาแล้วก็ตอนหลังนักวิชาการเอามาเขียนเป็น ตำรับตำราเอามาเขียนเป็น เรื่องราวที่เราสามารถที่จะเข้าไปค้นอ่านได้ผมคิดว่าวัฒนธรรมที่แข็งแรงมากก็หนีไม่พ้นคนกะเหรี่ยงปกากยอนะครับที่เขาพูดถึงบรรพบุรุษนะแล้วก็การปรากฏตัวของกลองมโหระทึกในหรือกลองกบในฐานะของบรรพบุรุษอยู่กับเขาช่วยอำนวยความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะฮะ ยุคสมัยที่เขาเรียกกันว่ายุคสำริดยุคบรอนซ์ที่เราสามารถเอา ส่วนผสมของวัตถุดิบโลหะที่เป็นทองแดงตะกั่วดีบุกเนี่ยมาหลอมเข้ากันแล้วก็ทำให้มันเป็นแผ่นขึ้นมา คือทำตรงนี้มันต้องใช้เทคโนโลยีด้วยใช้ความสามารถในเรื่องของ ช่างที่จะ casting ที่จะทำให้มันมี ทั้งส่วนของความเป็นปริมาณ ปริมาตรมีลวดลายนะครับแล้วก็ลวดลายที่ว่าเนี่ยต้องมีทั้งความงามและความหมายนะครับเสร็จแล้วก็เอามาวางแปะอยู่บน ส่วนที่มันเป็นกล่องเสียง เสร็จแล้วก็เรียกง่ายๆว่ากลองเรียกว่ากุเรียกว่าโกเรียกว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันจะเป็นศัพท์ของ พื้นที่ต่างๆ ย้อนไปที่นักโบราณคดีเนี่ย เขาไปสนใจดูว่า มีการ ศึกษา ตัว โลหะที่ว่าแล้วก็เทียบเคียงกันกับ สิ่งที่เป็น ประดิษฐกรรมทางบรอนซ์นะครับว่ามันมีเทคโนโลยีเหมือนกันไหมมันมีอายุของ ตัวโลหะเท่ากันไหมนะครับ ก็ได้คำตอบ ที่เรียกว่า ยุคที่มันเกิดขึ้นที่มันสามารถที่จะผลิตบรอนซ์เนี่ยมันถอยไป 2,500 ถึง 3,000 ปีนะก่อนหน้าช่วงสมัยของเราแล้วก็ปรากฏร่องรอยของ ไอ้วัตถุแบบนี้นะครับในช่วงเดียวกันกับที่มันเกิดนะครับที่เป็น เครื่องมือเครื่องใช้อื่นๆนะก็เลย ก็ยก เวลา ประวัติศาสตร์ให้กับเจ้ากลองมโหระทึกเนี่ยอย่างน้อย 2,000 2,500 ปีขึ้นไป
No matter how old the drums may be, or where they originally came from, they've played an integral role in the culture and spirit of the Usakhane and the Karen people. They're not just used to make noise, they're also intended to send messages to the spirit world.
This music is also used by the people to preserve and sustain their own culture. At the very least, they're making music to bring fortune to themselves and to protect themselves against any untimely end. Dr. Suwichan Patana Praiwan is a member of the Karen Pakakeyo community, an artist who fights for the preservation of this culture. If we want to learn about his people and where they came from, we need to listen to him.
คือถอยไปไกลกว่านั้นเลยก็แล้วกันนะครับ ในสมัยที่แปลว่าคือแผ่นดินเขาเรียกว่า ดินอินเดียเนี่ยเป็นแผ่นเปลือกโลกอันนึงนะครับ ที่มันอยู่ที่มันแยกออกจากเอเชียนะคือมันค่อยๆเคลื่อนเข้ามาชนยูเรเซียเนี่ยนะครับ ชนแล้วมันก็ดันให้เกิด คืนพื้นที่สูงที่ทิเบตเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เทือกเขาเอเวอเรสต์ทุกวันนี้นะครับไอ้แผ่นเปลือกโลกอันนี้มันก็ยังดันอยู่ตลอดเวลานะครับ มันก็ไอ้เทือกเขาเอเวอเรสต์ก็ยังสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะมันดันขึ้นมาคราวนี้เนี่ยมันดันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้แผ่นดินสูง แต่ว่าไอ้เปลือกโลกยูเรเซียทั้งหมดที่ย้อยลงมาทั้งหมดเนี่ยนะครับปลายของเทือกเขาหิมาลัยทั้งหมดนี่นะครับมันอยู่ที่คือดอยอินทนนท์เนี่ยนะครับมันคือเป็นเขตของทางฝั่งประเทศไทยในฝั่งตะวันตกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือปกาเกอะญอเองเนี่ยก็จะอยู่บริเวณแถบเนี้ยนะครับก็คือว่าคือกลุ่มเนี่ยก็คือว่าเหมือนกับว่ามันก็จะเป็นพื้นที่ที่มันคือมันก็เชื่อมต่อกับทิเบตได้นะครับถึงแม้แม่น้ำโขงมันจะออกมาอีกทางหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นจริงๆแม่น้ำสารวินแม่น้ำ ต่างๆเนี่ยมันก็จะมาจากทิเบตทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือมันเป็นสิ่งที่มันแผ่นดินที่มันเปลือกโลกที่มันเชื่อมโยงกันการขับเคลื่อนของผู้คนมันก็จะเดินทางกันอยู่บริเวณนั้นอยู่ตลอดเวลาครับกลุ่มคนอย่างปกาเกอะญอเอง ก็จะอยู่ในแถบนั้นซะส่วนใหญ่นะครับแต่ฝั่งทางตะวันออกเนี่ยไม่มีทางของไทยก็ไม่มีไม่ค่อยมีไม่เรียกว่าไม่มีเลยก็ได้ครับประมาณนั้นจะอยู่บริเวณนั้นซึ่งเป็นพื้นที่นั้นแล้วก็จริงๆเนี่ยปกาเกอะญอเองก็ ดูแลใน ภาพ จิตรกรรมฝาผนังนะครับของไทยในอยุธยาสมัยอยุธยาเนี่ยปกาเกอะญอก็อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในดินแดนแถบนั้นนะครับแล้วก็ดูแลเขาเรียกว่าเส้นเขตแดนเป็นเหมือนรัฐกันชนของรัฐในอยุธยาสมัยอยุธยานะครับ
Dr. Polawat Prapatong's words are in line with the findings of Dr. Spencer Wells, who says that the migration of a people from one area to another plays a role in the development of human civilization and has an effect on changes to music and culture. It's interesting to note that the Karen people are an ethnic group who brought their civilization along with them. It's the same with the emergence of the famed Silk Road, which moved civilizations from one point to another. So where did the Karen people come from?
จริงๆแล้วคำว่ากะเหรี่ยงมาจากไหนเนี่ยผมคิดว่าเป็นคำถามที่ดี เป็นคำถามที่น่าถาม แล้วก็เป็นคำตอบที่น่าค้นหาด้วยนะครับผม แต่อาจารย์ผมสอนผมว่าคำถามที่ดีเนี่ย มันตอบยาก มันตอบยาก ทีนี้มันอาจจะไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าอันนี้คือขาวอันนี้คือดำหรืออันไหนคือเทา ผมคิดว่า มันข้อมูลเหล่านี้เพราะผมเองก็เกิดไม่ทันนะว่ากะเหรี่ยงเริ่มต้นมาจากไหนนะครับผมคิดว่ามันมีทฤษฎี อยู่หลายทฤษฎีนะครับผมบางทฤษฎีก็บอกว่า มาจาก ทิเบต นะครับผม ดูจากอะไรครับดูจากตระกูลภาษาใช่ไหมครับ เป็น ทิเบโตนะครับผมตระกูลทิเบตนะครับผม บางก็บอกว่าจริงๆปกาเกอะญอไม่ได้มาจากไหนหรอกอยู่ในภูมิภาคอุษาคเนย์นี่แหละอยู่ที่นี่แหละเป็นชนเผ่าดั้งเดิมอยู่ที่นี่นะครับผม อันนี้คนก็ว่านี่แต่บางทฤษฎีก็บอกว่าโน่นครับมาจากบาบิโลนครับผม มาจากเปอร์เซียโน่นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นหลากหลายทฤษฎี แต่ทีนี้ถ้าผมแยกออกมาอีกนะครับผมว่าปกาเกอะญอมาจากไหน จากหลักฐานที่มันปรากฏประวัติศาสตร์ซึ่งเวลาเราพูดถึงทฤษฎีทางประวัติศาสตร์เนี่ย มันก็จะมี ประวัติศาสตร์อยู่สองรูปแบบ หนึ่งเนี่ยประวัติศาสตร์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหมครับสองประวัติศาสตร์เชิงมุขปาฐะ ทีนี้แยกย่อยลงไปอีกนะ แยกย่อยลงไปอีกมันก็จะมีประวัติศาสตร์โดยคนใน และประวัติศาสตร์โดยคนนอก
Academics may differ in their theories, but the word Karen stands for a group of people who are no different from other human beings, species, or things that have been classified into groups. It can be said the ethnic Karen group is well known and accepted for maintaining a balance of nature that's second to none.
เพราะฉะนั้นจะเอาแบบไหนครับของกะเหรี่ยงจะเอาแบบไหน ซึ่งมีทั้งเหมือนและต่างกันนะครับผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของผู้สนใจเรื่องราวของชนเผ่าปกาเกอะญอหรือกะเหรี่ยงที่จะต้องร้อยเรียงให้มันเห็น โดยที่ไม่ตัดสิน แต่ว่าให้มันเห็นร่องรอยว่ามันปรากฏที่ไหนบ้าง ผมถึงแม้ว่าผมเป็นคนปกาเกอะญอ ผมอยากตัดสินนะว่าผมมาจากไหน แต่ผมคิดว่าผมไม่กล้าที่จะตัดสินว่าผมมาจากไหน แต่ผมเพียงแต่ว่าอยากจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีร่องรอยที่ปรากฏอยู่ในไหนบ้าง
Some groups of Pakakeyo people still practice Buddhism, even though their beliefs in the context of their religion are different. And while their religious beliefs may differ, the celebration of the Karen New Year, known as Nitosor, remains a way for families to get together. It's also a way of paying homage to the female goddess Prameh Posop, who provides the Pakakeyo with rice and other crops. This is especially true of the Karen people, who not only practice Buddhism, but also give thanks to Prameh Posop during the Nitosor ceremony. This is an annual event for the Pakakeyo, using it as an opportunity to catch up with family members who have left their homes and gone to work elsewhere, and who return to celebrate this ceremony of joy and happiness. In Chiang Mai, there's another village called Ban Huai I Kang that preserves the traditions of the past. And what is it that they have tied to the tree? Turns out it's the placenta and umbilical cord of a newborn baby.
รถของหนูก็อยู่ที่นี่ค่ะ
This is an age-old tradition that very few villages still carry on. The Pakakeyo believe that by doing this, the child will grow up big and strong with many friends and with a bright future, just like the mighty trees that sprout strong branches. They will never cut down those trees either. The Pakakeyo also believe that nobody outside the immediate family can enter the home of a woman who has just given birth for a period of 7 days.
They're afraid outsiders may bring in germs to the mother and child. It's a belief based on scientific fact and being carried out by this woman here. And maybe one day in the future, the umbilical cord of this woman's child will end up tied to the tree. This is Uncle Johnny Odo Chow, a Pakakeyo elder who many call
ไปแขวนไว้ โจกระทะ
the Karen philosopher. Belief and scientific fact sometimes go hand in hand,
จะดูเดที่มัน อยู่กับแม่เนี่ยมาผ่าแล้วก็ปอก
both in principle and reason. Birth and death are natural phenomena, and we humans must all one day return to nature.
สะดือเดทนี้แล้วก็ออยโบทาแล้วก็อผิวไม้ไผ่ที่สกิเตอร์นี่แหละ ไปผ่าอแล้วก็มาตากแล้วก็อเดนี่ไปให้แม่กิน แล้วก็ พ่อนี้ก็เอามาเลย อดาบกับเนี่ย กับบ่อน้านี่ปะสาบที แล้วก็อโรคสะดือเนี่ยใส่ในกระบอกนี้แล้วก็ไปผูกไว้ ที่สกิเตอร์ พ่อนี้แหละเขาก็ออกไปที่ในป่าเลย
From what Johnny tells us, it appears the life cycle of birth and death of the Pakakeyo people is very much connected to the gods and the supernatural.
ภูผากับธรรมชาติตลอด เพราะเนี่ยผมเข้าใจว่าพวกเราอ่ะเป็นส่วนหนึ่งของฟ้าด้วย มีเมฆด้วยหมอกด้วยแล้วก็เมื่อผีด้วยเมื่อระโรด้วยเมื่อสวาด้วยภูผาหมดเลย ภูผาห้าอย่าง แล้วก็จะเรียกขวาเดไปเอาไก่หนึ่งคู่ แล้วก็จะเรียกขวา
This is magic, a Pakakeyo girl whose father tied her placenta and umbilical cord to a tree in the forest at birth. For sure, nobody wants to lose a loved one in the family or a friend that we love. But this so-called dead forest has an underlying meaning of creating new life to replace those who have departed, as well as protecting the forest. They believe that for one passing, there can be 10 births. For 10 passings, there can be 100,000 births, and so on. The waterways, the forests, these are the things that protect and preserve. And so too do they preserve the way they dress.
The Pakakoyo weave their own clothes made of cotton. You'll notice the children and young women like to wear white cylindrical clothing, symbolizing purity and virginity. They're saying they have yet to start a family. The clothes of the Pakakoyo reflect the marital status of each person, and in this society, marriage is monogamous. It's easy to know who is married and who is not. In the past, it was even easier. Married women got a tattoo on their lower legs or ankles. But these days, for city people like us, women can wear what they like. You can't really tell who's hitched and who's not. Tales of culture and music are inextricably tied to nature, the forests, the mountains, the waterways, and the spirit world. For example, the meaning of the patterns on the Mahoratuk drums are related to the skies, the rain, and the spirit world.
มีการพูดถึง เรื่องเล่านะฮะที่มีบรรพบุรุษเกี่ยวกับกบนะฮะไป ช่วยเหลือมนุษย์ วัตถุชิ้นนี้มีบทบาทอยู่เหนือ มนุษย์ในยุคสำริดนะครับต้องย้อนความไปก่อนหน้าที่เราจะมีฝนเทียม ฝนพระราชทานนะครับเราพึ่งพาฝน แล้วเราก็ ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนมาตามช่วงเวลาที่จะต้องทำให้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือเป็นพืชผักอื่นๆเนี่ย ก็ชีวิตมนุษย์คงจะแย่นะ แล้วมันมาอยู่บนหน้ากลองนะครับแต่ว่าในบางเจ้าก็ อาจจะไปสนใจ ข้างฝาของตัว กล่องเสียงเนี่ยที่มีการ เขียนถึง นกศักดิ์สิทธิ์มีการเขียนถึงสัตว์ศักดิ์สิทธิ์หลายหลายตัวนะจนถึงพวกสัตว์ กึ่งโบราณจนถึงปัจจุบันอย่างพวกจระเข้หรือพวกตะกรวดก็ไปรวมกันอยู่ในข้างๆกลองกันทั้งนั้นนกเงือกที่ถูกตีความหรือหงส์ ที่หลายคนพยายามจะตีความอะไรพวกนี้แข่งกันนะว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันกับความเชื่อของช่างที่เอามาสร้างคนพายเรือ ไอ้เรือที่ว่าเนี่ย บางคนก็มองเรื่องเกี่ยวกับเอาวิญญาณไปสู่โลกอนาคตหรือโลกอีกฝั่งหนึ่ง ก็ผมคิดว่าตรงนี้มันต้องอ่านกันมากมายมหาศาล เตนาทำหน้าที่สมบูรณ์แบบมากๆ เกี่ยวกับเรื่องของการบันทึกความเป็นประวัติศาสตร์ และความรู้อื่นๆด้วยนะ ความรู้ที่เป็นธรรมชาติวิทยา การดูแลรักษาต้นน้ำลำธารด้วยเพลงของเตนา การรู้จักเคารพอาวุโสด้วยเรื่องของเตนา ไอการสื่อสารแบบนี้นะครับผมนับถือกับสิ่งที่คนกะเหรี่ยงทำ
There is an age-old relationship between the Karen and the lowland people of this vicinity, as demonstrated by the drum known as the Klong Kop of the Karen, preserved at the temple of Wat Phrathat Hariphunchai in Lamphun province. It shows us that the Karen people have practiced Buddhism for a long time. And the music and songs of the Pakakeyo people are the same. They have a relationship with nature, the forests and mountains, and the waterways, forging their own identity. The story of the Pakakeyo is not over yet. There's more to explore in the next episode, where we travel on the journey of the ethnic that never ends.
Hey.